สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วที่มาเล่าประสบการณ์การดัดฟันแบบไดมอนด์นะคะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการดูแลฟันนะคะของตัวเองนะคะให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ามีวิธีการดูแลยังไง เพราะว่าการดัดฟันนะคะ การดูแลช่องปากเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าน้องมีวิธีการดูแล ฟันยังไงนะคะ เวลาดัดฟันนะคะ ข้อแรกเลยก็คือแปรงสีฟันนะคะ การเลือกแปรงสีฟันของน้องนะคะ จะเลือกแปรงที่เหมาะกับ เหล็กดัดฟันนะคะ เหมาะกับการที่เราใช้เหล็กดัดฟัน ตัวนี้มันสามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุมของฟันเลยนะคะ ซึ่งน้องใช้ของ Systema นะคะเทมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะคะ แค่มาบอกว่าตัวเองใช้ของอะไรนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเนี่ยค่ะ เป็นซอก เหมาะกับ คนที่ดัดฟันนะคะ แล้วก็จะมีไซส์ S M L นะคะ มันจะมีขนาดของมันนะคะ ของน้องจะใช้อยู่ 2 ขนาดก็คือ S กับ M นะคะ มันก็จะแปรงเข้าได้ทุกซอกเลยนะคะ ใช้อยู่ 2 อัน แล้วก็ อีกอันนึงนะคะ อันนี้สำหรับ คนขี้เกียจนะคะ ของน้องเองนะคะ ขี้เกียจก็จะใช้เป็นตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวแปรงของ Oral-B นะคะ ตัวนี้ก็คือมันหัวมันเล็ก มันสามารถแบบว่าเอาเข้าไปข้างในได้นะคะ แล้วก็ให้มันแบบอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็กึ๊กของมันไปนะคะ ก็มีใช้สลับกันบ้างไปมานะคะ แล้วก็ เปลี่ยนไซส์ใช้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ที่ใช้อีกก็จะมีตัว ไหม ขัดฟันนะคะ ซึ่งไหมขัดฟันเนี่ยน้องใช้เป็นตัวของ Oral-B นะคะ ตัวนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องหาซื้อที่ไหนนะ อันนี้ซื้อมาจากคลินิกดัดฟันนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดึงให้ดู นี่เป็นเส้น วิธีการใช้นะคะ จะมีด้านนี้ค่ะ ที่แข็งๆนะคะ แหย่เข้าไปในเหล็กดัดฟันนะคะ แล้วก็พันแล้วก็ถูนะคะ ตามซอกเหล็กดัดฟันต่างๆ มันก็จะเข้าถึงนะคะ ที่น้องใช้อยู่นะ แล้วก็จะมีไหมขัดฟันที่เป็นแบบด้ามแบบนี้นะคะ หาซื้อที่ไหนก็ได้นะ บางทีวัตสันอะซื้อ1แถม1นะคะ อันเนี้ย คล้ายๆกันเลยนะคะ ซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ได้แบบว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะคะ เพราะว่าแค่อยากแนะนำว่าตัวเองใช้อะไรนะคะ ก็เลยอยากมาแนะนำนะคะ ก็ถ้าไหมก็อย่างที่บอกนะคะ มี2อันนี้เลย นี่ นะคะ ที่ใช้อยู่เนาะแล้วก็จะมีตัวที่ อีกตัวหนึ่งนะคะ ซอกฟันนะคะ ตามซอกฟันใช้ขัดตามซอกฟันเข้าไปในซอกฟันนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ บางอันก็จะมีเป็นแบบอันสั้นๆนะคะ ไว้แย่ตามซอกฟัน แต่ตัวเนี้ยคือมันจะมีด้ามมาให้ด้วย แล้วก็หัวเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถอดออกได้นะคะ ลักษณะการถอดก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะคะ แล้วก็ถอดออกมานะคะ เวลาเราซื้อมาเปลี่ยนเราก็ซื้อแต่หัวฟุ้งๆนี้ค่ะ แล้วก็ดัดเข้าไป มันก็จะเข้าไปตามข้างในได้อีกนะคะ อันนี้เลยเห็นไหม ที่น้องใช้อยู่นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ทุกคนต้องมีนะคะ น้ำยาบ้วนปากใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะต้อง มีไว้ใช้แหละสำหรับคนจัดฟันนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญเลยคือ การดูแลช่องปากเนี่ย ต้อง แปรงฟันให้ครบทุกซี่นะคะ แปรงรวดให้ครบเลยนะคะ เพราะว่ามันจะดูแลรักษายาก มันจะส่งผลให้ฟันเราอ่ะผุได้นะคะ และข้อสำคัญอย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ ต้องแปรงลิ้นด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีส่วนแบบจะเป็นที่สะสมเนาะของแบคทีเรียนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรก็เป็นอุปกรณ์เนาะที่ไว้ดูแลช่องปากนะคะ ของน้องที่น้องใช้เองนะ ก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าใช้เป็นตัวไหนราคาแพงไหมซึ่งจริงๆก็ไม่แพงนะคะ หาซื้อได้ตาม ทั่วไปเลยนะคะโลตัสบิ๊กซีนะคะ มีหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ ฝากด้วยนะคะเผื่อใคร สนใจ อยากให้น้องแนะนำเรื่องราวดีๆอะไรนะคะ เกี่ยวกับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะคะ คลิปนี้จบแล้วไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย